น้ำตรงนั้นก็ค่อนข้างที่จะลึกเลยนะครับ ข้างบนเนี่ย ขึ้นไปดีไหมเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปข้างบนดูนะทุกคน ตอนนี้ผมขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับนะ คลิปนี้ก็เสียงน้ำเนี่ยมันก็อาจจะดังหน่อยนะครับ ทุกคนเพราะว่าผมเนี่ยอยู่ติดน้ำเลยนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยพาลุงในลุงแห้วเนี่ยเข้าไปยังเมืองลับเสร็จแล้วนะครับ ทุกคนผมเนี่ยดิ่งตัวออกมาจากพวกท่านทั้งสองนะแล้วก็มีแม่นางอรวรรณตามผมมาด้วยนะครับ ทุกคนไม่รู้ว่าตอนนี้จับปูหรือจับปลานะทำไรอ่ะแม่นาง
ปลาจ้า
เขาบอกว่าจับปลานะครับ ก็ครับทุกคนลุงนายเนี่ยเขาก็กลับไปหาญาติๆเขานะครับ ที่ในเมืองลับนะทุกคนนะผมไม่รู้ว่าชื่อเมืองอะไรนะแต่ว่าลุงนายเรียกผมฟังว่าเมืองลับนะครับ ไม่ใช่เมืองลับแลนะครับ ทุกคนเมืองลับเฉยๆนะ ก็ลูกสาวเขาเนี่ยตามผมมาด้วยนะเหมือนจะตามมาส่งนะครับ ทุกคนเพราะว่าผมเองเนี่ยก็ ผมไม่เคยมานะทุกคนผมก็จำทางไม่ได้นะครับเขาก็เลยต้องมาส่งผมเนี่ยนะทุกก็ไม่รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ตรงโน้นนะแต่เมื่อกี้เขาบอกว่าเขาจับปลาหรือเขาเลี้ยงหินไม่รู้นะครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ยเสียงน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะดังเลยนะก็นั่นนะครับ ทุกคน เหมือนทำอะไรอยู่ไม่รู้นะ แต่น้ำที่นี่เนี่ยใสมากเลยนะครับ ธรรมชาติมากๆเลยอะนี่ผมยังไม่ได้ออกจากเขตเมืองลับเลยนะครับ เสื้อตัวนี้ผมก็เอามาให้นะครับน้ำมันหล่อลื่นนะครับ มาแม็ก เห็นเขาใส่แต่เสื้อเดิมๆนะ ที่นี่เนี่ยบรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับทุกคน เนี่ยผมชอบตรงนี้มากๆเลยนะ มันดีอะทุกคน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูข้างบนนะ นี่นะครับมันธรรมชาติมากๆเลยนะ คนเมืองลับเนี่ยเขาชอบมาจับปลากันแถวๆนี้นะ แต่ว่าปลามันก็ไซส์ไม่ค่อยใหญ่หรอกครับทุกคน ไซส์2 นิ้ว 3 นิ้วอะนะ ไม่มีหรอกตัวโลกว่าแถวนี้ ใสจริงทุกคนใสจริง ดูนู่น กำลังทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะครับ ไม่กลับไปอยู่กับพ่อเหรอ
มาส่ง
มาส่ง
จ้ะ
ตรงนี้เนี่ยเย็นมากๆเลยนะครับทุกคน ดูน้ำสินะ น้ำเนี่ยก็ใสมากๆเลยนะครับ โอ้อย่างเย็นนะ แม่นางอรวรรณบอกว่าเราเดินทางกันต่อได้แล้วนะครับ สวยอยู่นะทุกคน ในป่าธรรมชาติเลยนะครับ เดินทางนี้เหรอ ระวังนะ นี่เขาไปส่งผมนะครับ เดี๋ยวผมขอพับขากางเกงขึ้นแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน แม่นางอรวรรณไปนู่นละลุยน้ำไปละ เดินตามน้ำไปอย่างนี้เลยนะครับ อุ้ยน้ำลึกนะครับ โอ้ยกางเกงเปียกหมดแล้ว แย่มากทุกคน ไม่ได้นะครับลื่นเป๊ะลื่นเป๊ะเลย ผมว่าผมก็ต้อง ขึ้นไปตามแล้วนะครับ โอ้ สวยมากครับทุกคน เฮ้ย เหมือนจะมี เฮ้ยใครเล่นน้ำอยู่อะทุกคน อรวรรณ มีคนเล่นน้ำด้วยน่ะ มีคนเล่นน้ำอยู่ตรงนั้นน่ะ เขาเป็นชาวบ้านที่นี่เหรอ เฮ้ยเป็นผู้ชายด้วยนะ โอ้น้ำตกสวยมากนะครับทุกคน แต่ว่าน้ำมันเสียงดังไปอ่ะ ทุกคนเจอลุงคนนั้นไหม เหมือนเขามาแช่ตัวนะครับ อรวรรณบอกว่าเขาเป็นคนในหมู่บ้านนะ แต่ว่าเขามาแช่ตัว ก็อย่างว่าน้ำตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับแล้วก็เย็นด้วย ไม่แปลกนะที่จะมา อรวรรณ มานี่หน่อยดิมานี่หน่อยครับ เขาเป็นใครเหรอ อะไรนะ เขาเป็นชาวบ้านแถวนี้เหรอ ก็สวยนะครับ เขาเป็นชาวบ้านแถวนี้เหรอ
ใช่
อ๋อ อรวรรณเคยเจอหน้าเขาไหม
ไม่ค่อยคุ้นนะ
ไม่ค่อยคุ้นแต่เขาเป็นชาวบ้านจริงๆใช่ไหม
น่าจะใช่
งั้นเดี๋ยวผมเนี่ยขึ้นไปดูข้างบนก่อนนะ โอ้ โอ้โหทุกคนข้างบนนี่สุดยอดไปเลยอะ ของจริงของจริง ผมว่าผมก็ต้องลงไปเล่นกับ เขาด้วยแล้วมั้ง น้ำตกสวยจริงนะครับ เหมือนลุงเขาจะมา นั่งมองด้วยนะครับลุง เขาเป็นใครอะ อรวรรณเขาเป็นใครเหรอ เหมือนแม่นางอรวรรณก็จะลงไปเล่นแล้วนะครับ ผมก็ต้องไปเล่นบ้างแล้วมั้งทุกคน ผมเห็นเขาอยากเล่นผมก็อยากเล่นบ้างนะ ลุงคนนั้นเขามีความสุขน่าดูเลย เอาดูตอนเขาปล่อยผมนะครับทุกคน ชายคนนั้นก็ยังอยู่อยู่เลยนะ แต่ว่าอรวรรณบอกว่าเขาเนี่ยเป็นเพียงแค่ ชาวบ้านธรรมดาที่ออกมาเล่นน้ำนะครับ ตรงนี้ก็ยังเป็นเขตเมืองลับอยู่นะครับทุกคน โอ้โหวิวเนี่ยมันได้มากๆเลยนะครับ ผมอยากไปเล่นบ้างจังเลยครับทุกคนเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะลองไปเล่นดู น้ำโคตรเย็น ไปนั่งตรงนี้โคตรดี เย็นจริง น้ำมันก็ค่อนข้างเย็นจัดเลยนะครับทุกคน คนข้างบนก็ยังไม่ไปเลยนะ หัวงอกหมดแล้วนะครับทุกคนนั่นน่ะ เขาเป็นชาย ค่อนข้างที่จะแก่เลยนะ ผมไปใกล้ๆดีกว่า น้ำเนี่ยเย็นจัดผมบอกเลย ครับน้ำมันเย็นมากจริงๆนะครับ ผมเนี่ยไม่อยากไปจากตรงนี้เลยนะ มันเย็นจริงทุกคน ผมกลัวโทรศัพท์ผมเปียกอ่ะผมไม่ไปดีกว่านะ เมื่อกี้ ลึกจริงน้ำอย่างลึกเลยอ่ะ มาเลย โคตรเย็นนะ ก้อนใหญ่มากเลย หินก้อนใหญ่มากเลยอ่ะ ใหญ่จริง น้ำตรงนั้นก็ค่อนข้างที่จะลึกเลยนะครับ ข้างบนเนี่ย ขึ้นไปดีไหมเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปข้างบนดูนะทุกคน ตอนนี้ผมขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับ ผมจะลองลงไปเล่นดูนะ แต่ว่าลุงเมื่อกี้เขาไปแล้วนะครับ ดูดิทุกคน น้ำก็ค่อนข้างที่จะไหลแรงเลยนะครับ โอ้ น้ำเย็นมากครับผม เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง อ๋อเย็นดี ทุกคนดูข้างบนนี้ ตรงนี้ก็เย็นมาครับ แต่อรวรรณเขาไม่ขึ้นมานะ เขาอยู่แค่ข้างล่าง น้ำนี่อย่างเย็นเลยครับทุกคน อยากให้ทุกคนเนี่ยมาลองเล่นดูมากๆเลยนะครับ มันเย็นจริงๆนะครับทุกคน ดู อยู่แค่ตอนนี้อยู่เหลือแค่2คนแล้วนะครับ ลุงคนเมื่อกี้ก็ ไปไหนแล้วก็ไม่รู้กลับบ้านไปแล้วมั้ง นะครับ ทุกคนน่าจะกลับบ้านไปแล้วนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปแล้วทุกคน อยากอยู่ตรงนี้นานๆนะแต่ก็ต้องไปนะครับ ต้องกลับบ้านนะครับ ทุกคนผมเนี่ยต้องกลับทำอะไรอีกเยอะเลยนะคนเนี่ยก็สั่งเหล็กไหลเอาไว้นะครับ ไม่รู้ว่า ผมเนี่ยจะหาให้ได้หรือเปล่านะแต่ผมก็พยายามหาอยู่นะครับ หาเหล็กไหลนะครับ ทุกคน โอเคครับ ทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะ ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะชวนแม่นางอรวรรณเดินทางต่อแล้วทุกคน ก็รอติดตามตอนต่อไปนะครับ ทุกคน ทุกคนครับดูผมเจออะไร ดูครับผมเจออะไร อุ่นมากๆเลยนะครับ ทุกคน มันไม่ใช่ก้อนหินนะ มันเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะทุกคน มันข้างในเนี่ยมันอุ่นมากๆเลยนะครับ เจอตรงน้ำเลยกำลังจะไปเลยทุกคน อยู่ดีๆก็เจอนะ เนี่ย กลมบล็อกเลยอ่ะ แล้วก็อุ่น ข้างในมันก็ค่อนข้างที่จะอุ่นเลยนะครับ ยังไม่ไปเลยครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมเอากลับด้วยดีกว่านะ เผื่อมันเป็นของดีนะครับ ผมไม่รู้ว่าของใคร โอเคทุกคน